ครับดูเหรียญหายากก่อนนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาท เหรียญที่หายากนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ เป็นเหรียญด้านหลังปี2530เหรียญ5 บาท ด้านหลังเป็น เรียวหงนะครับ เหรียญนี้ได้มาเมื่อวานนะครับ ไปซื้อผักหอมมา ซื้อหอมซื้อกระเทียมมาเขาทอนมาให้นะครับ เขาทอนมาให้ นะครับดูด้านหลัง นี่นะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นพ.ศ. 2529หรือว่า524เนี่ย จะมีราคาแพงนะครับ แต่นี้ก็เป็น เหรียญนี้ก็เลยหน้าเหรียญเลยนะครับ แล้วแต่คนซื้อคนขายนะครับ200 บาทนี้ ขายได้นะครับ ถ้าขายนะครับ หายากจริงๆนะครับเหรียญนี้ แต่เหรียญก็ สึกมากนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเห็นเราก็เจ็บเลยนะครับได้มาแบบบังเอิญเขาก็ทอนมาให้ นะครับ ร้านขายผักนะครับขายผักซื้อผักหอมซื้อหัวเทียมมานะครับเขาเลยเอาทอนมาให้ ด้านหลัง เหรียญก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามัน สึกเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับไม่มี เพราะว่าคนเขาเก็บหมดนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก็บหมด ไม่มีนะครับ หายาก เก็บไว้ เผื่อลูกเผื่อหลาน นะครับ ให้ลูกหลานได้ดู หลานตัวเล็กๆก็ เผื่อจะรู้มาก็ อีกหลายปีนะครับ9 ปี 10 ปี นะครับ ปี30นะครับ ถ้าเห็นก็เก็บไปนะครับเก็บเลยนะครับ ถ้าเห็นเขาถือก็แลกเปลี่ยนเข้าไปนะครับ คนไม่รู้ก็ แลกเปลี่ยนเขา เขาก็ให้นะครับ เงินเขา พวกนี้เขาไม่ใช่กันแล้วเขาเจ็บกัน ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าเห็นก็เจ็บเลยนะครับ ถ้าเห็นแล้วก็เจ็บเลย นะครับ